สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2กับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือคุณครูเจนั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วเด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องที่2ชีวิตของพืช นะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะครูเจก็ได้มอบหมายงานให้เด็กๆนะคะเป็นการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 34 ถึงหน้าที่ 35 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะก็เป็นกิจกรรมรู้หรือยังนะคะให้บอกสิ่งที่จำเป็นต่อการงอกนะคะของเมล็ดพืชหลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วก็อ่านนิทานเรื่องเมล็ดพืชน้อยไปแล้วนะคะเด็กคงพอจะรู้แล้วว่าการงอกนะคะพืชต้องการปัจจัย2อย่างก็คือน้ำและอากาศนั่นเองนะคะ ใครที่ วงกลมได้ถูกต้องนะอย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะแล้วขณะที่เมล็ดพืชงอกนะคะเปลือกหุ้มเมล็ดก็จะปริออกนะคะยอดอ่อนก็จะโผล่พ้นดินนะคะ เราก็จะทำเครื่องหมายถูกนะคะในช่องว่างดังนี้ใครที่ทำเรียบร้อยอย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะและครูเจยังให้เด็กเขียนเป็นนะคะในคำสำคัญคำว่างอกกับคำว่าต้นกล้านะคะ ใครที่ทำได้เรียบร้อยตรวจถูกให้ตัวเองได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ 2.1 พืชต้องการอะไรในการเจริญเติบโตก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็จะมาอ่านทำเป็นคิดเป็นนะคะทำเป็นคิดเป็นทำกิจกรรมนี้เพื่อ 1. สังเกตและอธิบายผลของน้ำและแสงต่อการเจริญเติบโตของพืช 2. รวบรวมข้อมูลกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเด็กจำได้ไหมคะทำเป็นคิดเป็นเนี่ยเราต้องนำไปเติมลงในแบบฝึกหัดนะคะ เด็กจำได้ไหมคะทำเป็นคิดเป็นเราจะนำลงไปเติมในแบบฝึกหัดในหัวข้ออะไรคะ หลายคนบอกว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมเก่งมากค่ะวันนี้เราจะ ทำกิจกรรมที่ 2.1 ตอนที่ 1 กันนะคะซึ่งในตอนที่ 1 จะใช้ ทำเป็นคิดเป็นเพียงข้อเดียวคือข้อ 1 นะคะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยแล้วก็เปิดไปที่หน้า 36 นะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมตอนที่ 1 นะคะ เมื่อเจอเปิดเรียบร้อยแล้วก็จะเจอกิจกรรมที่ 2.1 นะพืชต้องการอะไรในการเจริญเติบโตเราก็จะนำทำเป็นคิดเป็นในข้อ 1 นะคะมาเติมลงไปในจุดประสงค์ของกิจกรรมให้สมบูรณ์ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและอธิบายผลของน้ำและแสงต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ในกิจกรรมนะคะตอนที่ 1 นี้นะคะ จะ ให้เด็กๆสังเกตและอธิบายผลของน้ำและแสง ต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมนี้นะคะจะทำอย่างไร เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะได้แก่เมล็ดพืชนะคะ กล่องกระดาษทึบ ภาชนะใส่น้ำ ไม้บรรทัด กระถาง ดิน และช้อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ กล่องกระดาษทึบนะคะ ในการเรียนวันนี้ครูเจจะยังไม่กล่าวถึงนะคะ การใช้กล่องกระดาษทึบนะคะ แต่เดี๋ยว เรา ไปเรียนรู้พร้อมๆกันว่ากิจกรรมนี้ทำอย่างไรกันเลยค่ะ ทำอย่างไรนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้ตอนที่1นะคะ เราก็จะเตรียมเมล็ดพืชนะคะ เมล็ดพืชไว้นะคะ เมล็ดพืชนี่มันมีอยู่หลายชนิด แต่วันนี้นะคะ ครูเจจะเลือกใช้เมล็ดถั่วเขียวนะคะ เตรียมเมล็ดถั่วเขียวประมาณ 60 เม็ด แช่น้ำไว้1คืน แล้วก็หลังจากนั้นก็เลือกนะคะ เมล็ดที่งอกมีรากนะคะ มีรากจากข้อที่1นะคะ มาปลูกลงไปในกระถาง 4 ใบนะคะ กระถาง 4 ใบ มีขนาดที่เท่ากันนะคะ ติดหมายเลขไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปนะคะ ใบละ 10 เมล็ดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆมาดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ แล้วเมื่อเรานำเมล็ดทั้ง 60 เมล็ดไปแช่ไว้1คืน ปลูกลงในกระถาง 4 ใบ กระถางละ 10 เมล็ด สังเกตเห็นไหมคะ นะคะ เราก็จะเลือกเอาเมล็ดที่สมบูรณ์ คือเมล็ดที่ เปลือกหุ้มเมล็ดปลิ แล้วก็มีรากงอกออกมานะคะ ปลูกลงไปใน กระถางทั้ง 4 ใบนะคะ ใบละ 10 เมล็ดนะคะ วางในบริเวณเดียวกัน รดน้ำ เวลาเดียวกัน และปริมาณน้ำเท่ากันในแต่ละกระถาง เป็นเวลา 3 วันนะคะ เราวางไว้ที่เดียวกันจนพืชของเราเจริญเติบโตนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วางทั้ง 4 กระถางในบริเวณเดียวกัน รดน้ำเท่ากันเป็นเวลา 3 วันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันที่ 3 เราจะถอนต้นพืชออกบางต้นนะคะ จนเหลือกระถางละ 5 ต้น ดังรูปนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะถอนต้นที่มีขนาดเล็กเหลือไว้ต้นที่มีขนาดความสูงใกล้เคียงกันให้เหลือ 5 ต้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆมาลองคาดคะเนดูสิคะ เราจะคาดคะเนพืชในกระถางที่1กับกระถางที่2ก่อนนะคะ กระถางที่1กับกระถางที่2จะทำอย่างไรนะคะ กระถางที่1นะคะ ครูเจจะรดน้ำส่วนกระถางที่2นะจะไม่รดน้ำเด็กลองคาดคะเนดูสิคะ ว่าพืชในกระถางที่1และกระถางที่2นะคะ จะเอาไปวางในบริเวณเดียวกันเลยแต่กระถางที่1รดน้ำกระถางที่2ไม่รดน้ำเด็กๆคิดว่าพืชในกระถาง ที่1นะคะจะ เจริญเติบโตนะคะมากหรือน้อยกว่ากระถางที่1คะ เดี๋ยวเราไป สังเกตนะคะแล้วก็ วัดการเจริญเติบโตกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มารู้จักเครื่องมือที่เราจะใช้ในการวัดการเจริญเติบโตของพืชเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ใช้ด้านที่เป็นเซนติเมตรนะคะเด็กๆคงเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดมาแล้วนะคะจากวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวัดการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ลองคาดคะเนดูนะคะว่าพืชในกระถางที่รดน้ำและกระถางที่ไม่รดน้ำพืชในกระถางที่ได้รับน้ำจะเจริญเติบโตได้ มากหรือน้อยกว่าในกระถาง ที่ไม่ได้รับน้ำนะคะให้เด็กๆเลือกนะคะ คาดคะเนมาว่า มันจะเจริญเติบโตได้มากหรือเจริญเติบโตได้น้อยกว่านะคะเด็กลองคาดคะเนดูแล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆบันทึกผลนะคะหลังจากที่เราได้สังเกตวันที่1วันที่2ที่3ที่4จนครบวันที่5เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเจก็ได้บันทึกผลการเจริญเติบโตนะคะของพืช ในแต่ละวันนะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆบันทึกลงไป นะคะบันทึกลงไปในแบบ ฝึกให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันต้นที่1นะคะการเจริญเติบโตในแต่ละวันมีดังนี้นะคะต้นที่2การเจริญเติบโตในแต่ละวัน ก็มีดังนี้นะคะ3ต้นที่4ต้นที่5นะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะ ให้บันทึกลงไปใน แบบฝึกให้เรียบร้อยนะคะบันทึกการเจริญเติบโตนะคะโดยการวัดความสูงของ ลำต้นพืชโดยวัดจากโคน ถึงโคนใบที่อยู่บนสุดโดยใช้ เครื่องมือวัดก็คือไม้บรรทัดนะคะ วัดได้ เรียบร้อยตามนี้เด็กอย่าลืมบันทึกลงในแบบฝึกให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะได้มา สรุปร่วมกันในการเรียนครั้งถัดไปนะคะเด็กๆระหว่างที่บันทึกเด็กสามารถกดพักแล้วก็บันทึกนะคะให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะในการเรียนครั้งถัดไปเราก็จะมาคุยกันนะคะว่า พืชกระถางใดเจริญเติบโตได้ดีหลังจากที่เรา นะคะ บันทึกการเจริญเติบโตของพืชนะคะลงไปในตารางเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ นะคะและเราก็ได้ มาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าในแต่ละวันพืชมีการเจริญเติบโตยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวในครั้งถัดไปเราจะมาอภิปรายร่วมกันนะคะ ถึงการเจริญเติบโตของพืชที่เราบันทึกไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะครูเจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนการส่งงานวันนี้ครูเจจะให้ส่งงานในหน้าที่ 36 นะคะ เดี๋ยวยังไงครูเจจะ สั่งผ่านกลุ่มไลน์ส่งงานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ